หน่อนางดินขาวๆ เลยครับ โอ้ย เอายากครับ หน่อไม้มันเกิดแนวนี้ นี่ โอ้ย หน่อนางดินขาวๆ เลยครับผม อุ้ย อวบๆ ขาวๆ เลย งามๆ ครับผม โอ้ย อีกหน่อหนึ่งครับ นางดินงามๆ อีกแล้วครับผม สวยๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ มื้อนี้มาหาเบิ่งหน่อไม้ครับ ไปแกงกินเช้าครับพี่น้องผม มาหาเบิ่งว่าสิมีบ่ หมู่คนเพิ่นก็หาหลายอยู่ครับพี่น้องผม บ่าวไก่หมุนเข้ามานี่สองสามกอก็ยังทันได้เห็นนะครับพี่น้องผม แต่ว่ากะถ้าติดตามถ้าลุ้นไปนำบ่าวไก่ครับว่าบ่าวไก่สิได้หน่อไม้บ่ สิมีหน่อไม้พอได้สับได้แกงกินเช้าบ่ จั่งถ้าติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับ FC เก่า FC ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับ เอาจั่งใดก็จั่งไปถ้าติดตามเบิ่งครับว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิหมานหน่อไม้บ่ สิมีหน่อไม้พอได้อยากได้กินบ่ ถ้าติดตามรับชมเบิ่งครับ เหลืองๆ สวยๆ เลยครับพี่น้องผม หน่อใหญ่ๆ ครับ หน่อใหญ่เหลืองๆ เลยครับ พู้นล่ะ โอ้ย สวยๆ อีกแล้วครับ หน่อหนึ่ง ใหญ่ๆ เหลืองๆ เลยครับ แกงหวานครับแบบนี้ ติดตามรับชมกับบ่าวไก่อีกครับผม อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง นี่ หน่อไม้ลายครับ โอ้ย อร่อยครับ หน่อไม้ลายสวยๆ อีกหนึ่งหน่อครับผมพี่น้อง สวยๆ เลยครับ อวบๆ ไปครับ มานี่เจอหน่อหนึ่งครับพี่น้องผม แบบใหญ่เลยครับ นี่ครับ ใหญ่เลยครับหน่อนี่ เดี๋ยวบ่าวไก่หาลายเขาสับกันครับพี่น้องผม สงสัยสิได้ถางเขาทางพุ้นครับพี่น้องผม เดี๋ยวหาลายก่อนครับ สับแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผม หน่อบักใหญ่เลยครับ อวบๆ บ่าวไก่สับแก่แน่ครับ เพราะว่าเสียมเข้าบ่ได้พี่น้อง เสียมเข้าบ่ได้ครับ นี่ โอ้ย หน่อแบบใหญ่อีกแล้วครับพุ้นล่ะ กำบ่หุมเลยครับ ปื้ย แบบใหญ่ครับ แกงใหม่ๆ หวานๆ พี่น้องผม หน่อไม้ลายครับ สุดยอด เหลือตาพี่น้องเพิ่นเห็น <laughs> สวยงามครับ แต่ช่วงหน่อไม้เกิดหน่อไม้ซ้ำนี่ก็เอาได้ครับพี่น้องผม <laughs> เต้าน้อยๆ ซ้ำนี่ก็เอา คู่มื้อนี้บ่เอาแล้วครับ คู่มื้อหาเบิ่งแต่หน่อนางดินครับ หน่อบวบใหญ่ๆ หน่อไม้ก็กำลังจะเกิดครับพี่น้อง ก็หาเบิ่งหน่อบวบใหญ่ๆ หน่อซ้ำนี่บ่สับนี่หน่อหนึ่ง เออ นี่เต้าหนึ่ง นี่เต้าหนึ่งครับ สามสี่เต้า คู่มื้อนี้บ่เอาแล้วครับ ไปเบิ่งหน่อนางดินดีกว่า ไปครับ ขึ้นเหี่ยวแล้วครับพี่น้อง เหี่ยวนี่ครับ นี่อีกหน่อหนึ่งครับ ครับพี่น้อง อีกเหี่ยวหนึ่ง โอ้ย สับบ่ถนัดครับ น่า ได้สองครับอยู่นี่ นี่ครับ อีกอันหนึ่งอยู่ข้างใน นี่ครับ มาสิจ้ะ มาสิจ้ะ แต่ช่วงใหม่ๆ ใส่ซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้ว โอ้ เหี่ยวบักใหญ่เพราะว่า แมงบักใหญ่ครับว่า พู้นล่ะพี่น้อง กำลังจะใหญ่ ได้สองครับอยู่นี่ ไปครับ หาเบิ่งหน่อนางดินกันอีกครับผม เต้าหนึ่งครับพี่น้องผม ครับ นี่ครับ เดี๋ยวว่าใกล้จะสับพี่น้องผม อีกแหนงหนึ่งครับ ขึ้นเหี่ยวบักยาวหนึ่งพี่น้องผม พู้นล่ะ ลำมันครับ ขึ้นเหี่ยวไปพู้นผมพี่น้องผม ครับ ขึ้นฮอดพู้น ขึ้นยาวแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สับเอาก่อนพี่น้อง มื้อนี้ได้สามครับ ได้สาม หน่อนี่งามๆ พี่น้องผม ขาวๆ เลยครับ บ่ได้หน่อก็สิพอกินอยู่ครับพี่น้องผม เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ ครับบ่าวไก่ครับ ตัวนี้เอามาบักหลายหนึ่ง ตัดออกน้อยๆ เดียว ตัดออกน้อยๆ เดียว เอาส่ำนี้ครับ ครับ ติดตามรับชมกับบ่าวไก่อีกครับผม หน่อบวบใหญ่ๆ นะครับ อีกแล้วครับผม อวบๆ ใหญ่ๆ เลยครับ พู้นล่ะ อุ้ย หน่อเพิ่นแม่พี่น้องผม สมบูรณ์ขนาดพี่น้อง พู้นล่ะ กำบ่เต็ม กำบ่หุ้มเลยครับ ใหญ่หลาย สมบูรณ์ครับ แบบสมบูรณ์เลย อ้วนๆ เลยครับ อ้วนตุ๊บเลย ไปหาเบิ่งอีกครับผม ครับพี่น้องผม มาพ้อเห็ดเหลืองอีกแล้วพี่น้องผม มาเห็ดเหลืองอีกแล้วครับ หาหน่อไม้มาก็มาพ้อเห็ดนำพอพี่น้อง หมาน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 ครับ หมานหมาน นี่ โอ้ย สีสันสดใสเลยครับ เป็นเห็ดเผิ้งเหลืองบ่เพิ่นเอิ้นพี่น้องผม นี่ครับ สวยๆ ครับ สวยๆ พุ้นอีกคู่หนึ่งครับพี่น้อง พุ้น พุ้น ตั้งเจาะเกาะอยู่พุ้นครับ เป็นเห็ดผึ้งเหลืองเหลืองบ่ <laughs> บ่าวไก่เอิ้นเห็ดเผิ้งทองคำแต่ก่อนนี่ <laughs> นี่ดอกเฒ่าเพิ่นครับ ดอกเฒ่าเพิ่น เพิ่นเฒ่าเปื่อยแล้วครับ นี่ดอกก้อนๆ นี่พี่น้องผม เห็ดเผิ้งทองคำบ่าวไก่ <laughs> โอ้ย พี่น้องครับนี่ <laughs> กำลังสิเกิดก็เจาะแกะแจะอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวไก่ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับพี่น้องผม จั่งถ่าติดตามเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บครับ โอ้ย ดอกเหลืองๆ งามๆ ครับพี่น้องผม ดอกเหลืองๆ งามๆ ครับ นี่ นี่ โอ้ย สวยๆ ครับพี่น้องผม สวยๆ เลยครับ สวยงามเลย นี่ ดอกนี่เพิ่นเบียดกันขึ้นครับพี่น้องผม บานแล้วครับ นี่ เห็ดผึ้งเหลือง <laughs> บ่าวไก่เอิ้นเห็ดผึ้งทองคำ สีงามโพโลพี่น้องผม พุ้นครับ ไปเก็บคู่นั่นครับ บ่าวไก่เอิ้นชื่อผู้เดียวได้หรอพี่น้องว่าเห็ดผึ้งทองคำ <laughs> ผู้อื่นจักเอิ้นเห็ดผึ้งอิหยัง บ่าวไก่ก็บ่จัก บ่าวไก่ว่ามันงามดีครับ สีสันสดใสดีโพโลพี่น้องผม เหลืองอร่ามดีโพโล ปานทองคำ <laughs> นี่ นั่น งามๆ ครับ เห็ดหมู่นี่ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ อุ้ย ขาแบบยาวครับ ขาแบบยาวๆ สวยๆ เลยครับ หมานทั้งเห็ด หมานทั้งหน่อไม้ครับพี่น้องผมมื้อนี้ <laughs> มีแต่หน่องามๆ ครับ แล้วก็เห็ดดอกงามๆ เลย เดี๋ยวบ่าวไก่จะหาออกไปอีกก่อนครับพี่น้องผม จั่งถ้าติดตามรับชมไปนำกันครับ ว่าจะมีอีกบ่ หรือจะมีส่ำนี้ หน่อไม้เฮาสิได้อีกบ่ ถ้าติดตามรับชมกันครับ อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้องผม อยู่ในนะครับนี่ โอ้ โอ้ นี่ อีกหนึ่งหน่อ หนึ่งเต้าครับ นี่ครับพี่น้องผม เต้าแหล่ๆ ครับ เต้านี่ งั้นขึ้นอยู่สูงครับ เจอเห็ดไฟน้ำสวยๆ อีกแล้วครับพี่น้องผม เก็บไปให้ยายไพหมกก่อน <coughs> ยายไพบ่ได้มานำครับ มื้อนี้สิชวนยายไพมาหาเก็บเห็ดไฟน้ำบ่พี่น้องผม หมกแซ่บเด้ครับพี่น้อง เห็ดไฟน้ำหอมเด้ครับนี่ ดอกขาวๆ ครับ เป็นต้นฝายน้ำครับ เพิ่นจะเกิดอยู่นำต้นฝายน้ำ เนี่ย บ่าวไก่เก็บเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ เรียบร้อย ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชม ที่บ่ถิ่มบ่ปาบ่าวไก่ผู้แหล่ๆ ดำๆ นะครับ บ่าวไก่ก็ได้พอได้กินอยู่ครับพี่น้องผม ครับ พอได้กินอยู่ครับ แต่มันจะหน่อใหญ่ๆ อยู่พี่น้อง ครับ หน่อบักใหญ่ๆ งามๆ หลายหน่ออยู่ครับพี่น้องผม เห็ดก็ได้ครับ เห็ดเหลืองก็ได้พี่น้องผม ก็พอได้อยากได้กินครับ สามหน่อนี่กินบ่เบิดพี่น้อง แกงกิน ใหญ่ครับ ใหญ่ส่ำแขนพุ้นน่ะ พอได้กินครับ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะพี่น้องผมเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยัง ไปหาหยัง ถ้าติดตามรับชมครับผม